น้องเห็นนกเงือกยังอะ น้อง ไหนไปไหนอีกชี้ ทางนี้อ่ะเอาไปเดินไป อิด้าหันมาหันนี่ก่อนเร็วยิ้มก่อนเร็วหันมายิ้มพ่อก่อน ยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อนเร็ว
เมื่อยแล้วเหรอ
ไปไหนอีกชี้ดิ ไปไหนน้องไปไหนดูอะไร ไปดูไก่เหรอ เอาไปดูไก่เอาไป ไปดูไก่นี่นู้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 เก้งเผือกนู้ น้อง น้องมาดูเก้งเผือกนู้ โน่อยู่นี่ ไปดูไก่เหรอ ไหนไก่ชี้ดิ ไหนไก่อ๋อไหนไก่ ไม่เคยเห็นไก่เหรอ ไหนอะ อ๋อดูไก่เหรอ